เล็งออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มหลังแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทล่าช้าลุ้นลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฟังรายละเอียดในคลิป ล่าสุดทางกระทรวงการคลังเตรียมออกมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมหลังจากที่การเติมเงินแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตไม่ทันในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีกลับมาจากการประชุมยังต่างประเทศนะคะ แจ้งชัดเจนเลยว่าจะมีการหารือในเรื่องนี้อย่างเร่งด่วน เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนรอคอยการแจกเงินเติมเงินความคืบหน้าเป็นอย่างไรแบบไหน เดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารในช่องกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ วันนี้ยืนยันอัปเดตข้อมูลข่าวสารความคืบหน้าในการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตหลังจากที่ทางกระทรวงการคลังออกมาแจ้งชัดว่าตอนนี้ได้มีการเล็งออกมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติม หลังจากที่เงินดิจิทัลวอลเล็ตได้มีการขยับเลื่อนออกไป ซึ่งท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็กล่าวชัดเจนนะคะว่าความล่าช้าในการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตอาจจะมีการเลื่อนออกไปจากเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ยังไม่ได้กำหนดระยะเวลาใหม่ และก็จะมีการเล็งออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมอยู่แล้ว ผ่านโครงการแจกเงินดิจิทัล และในช่วงนี้ทางรัฐบาลต้องรอความคิดเห็นจากทางปปช.ก่อน ซึ่งทางรัฐบาลจะดำเนินโครงการต่ออย่างแน่นอนในการกระตุ้นเศรษฐกิจในครั้งนี้ ซึ่งก็สอดคล้องจากท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ ซึ่งท่านได้ให้สัมภาษณ์กับทางสื่อมวลชนนะคะ ว่าตอนนี้เตรียมหารือแผนที่สองในการยกระดับการกระตุ้นเศรษฐกิจ หลังจากเงินดิจิทัลได้ล่าช้าออกไป เผยรอคำเสนอแนะของทางปปช.ซึ่งยืนยันนะคะว่าในสัปดาห์หน้าพร้อมให้คำตอบประชาชนในเรื่องนี้แน่นอนค่ะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ